สวัสดีครับ โค้ชวันพุธนะครับ วิทยากรทางด้านการขายและกฎหมายนะครับ เห็นชุดคุยทางด้านหลังผมเนี่ยวันนี้ผมไม่ได้มาคุยเรื่องกฎหมายนะครับ แต่จะมาคุยเรื่องของ ฝ่ายขายโดยเฉพาะเลยนะครับ มีคำถามเข้ามาว่าเซลส์แมนในยุค สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ จะอยู่รอดได้อย่างไร นะครับ วันนี้ ก็จะอธิบายก่อนนะครับว่ายุค สี่จุดศูนย์ เนี่ย มันคืออะไรบ้างนะครับ พวกเราอาจจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับว่าอุตสาหกรรม สี่จุดศูนย์ เนี่ยนะครับ ก็คือการผลิตนะครับ ในกระบวนการการผลิตหรือการให้บริการเนี่ยนะครับ สี่จุดศูนย์ จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมในระดับที่สูงเลยนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเรื่องของสังคมดิจิทัลนะครับ ยุคนี้เป็นยุคสังคมดิจิทัลนะครับ เป็นยุคแห่งการเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตนะครับ ให้เข้ากับชีวิตประจำวันของผู้คนนะครับ ของพวกเรากันนี่แหละนะครับ เราจะพูดถึง Thailand สี่จุดศูนย์ น่าจะเคยได้ยินกันใช่ไหมครับ เราก็จะพูดถึงยุทธยุทธศาสตร์ชาตินะครับ ยี่สิบ ปีนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ไล่เรียงมาจนถึงเรื่องของธุรกิจในยุค สี่จุดศูนย์ เองนะครับ ซึ่งองค์กรในยุค สี่จุดศูนย์ เดี๋ยวนี้นะครับ จะมี สี่ ปัจจัยหลักเลยนะครับ ที่เขาจะใช้ในการปรับเปลี่ยนให้เข้ากับยุค สี่จุดศูนย์ นะครับ ประการแรกก็คือเรื่องของขนาดขององค์กรนะครับ ท่านจะเห็นว่ายุคนี้นะครับ องค์กรจะย่อไซส์นะครับ downsize ให้เล็กลงนะครับ แล้วก็ให้คนเนี่ยทำงานได้หลากหลายฟังก์ชันมากยิ่งขึ้นนะครับ ประการที่สองก็คือเรื่องของวิสัยทัศน์และการและแผนงานต่างๆขององค์กรนะครับ ก็จะต้องกระชับรวดเร็วและฉับไวมากยิ่งขึ้นนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของทรัพยากรหลักนะครับ ซึ่งทรัพยากรขององค์กรเนี่ยก็จะมีเรื่องของบุคลากร เรื่องของเงินทุนนะครับ เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ซึ่งจะต้องสอดคล้องต่อความเปลี่ยนแปลงในยุคนี้ได้นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของโอกาสทางธุรกิจขององค์กรนั่นเองนะครับ ว่าองค์กรแต่ละองค์กรจะฉวยโอกาสแล้วจับจังหวะทางธุรกิจได้อย่างไรนะครับ ต่อมาก็ไล่มาจนถึงยุคของการตลาด สี่จุดศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของ integration นะครับ คือการบูรณาการนั่นเอง ซึ่งไม่ใช่แต่เพียง พูดถึงกันแค่ โซเชียลเน็ตเวิร์ก นะครับ แต่เราพูดถึงในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์ออนไลน์นะครับ เขาพูดถึงการ connect นะครับ ก็คือการเชื่อมโยงนะครับ ไปจนถึงช่องทางทางการตลาดต่างๆ นั่นเอง อันนี้คือภาพรวมของ สี่จุดศูนย์ ในหลายๆด้านนะครับ ที่เราจะเราอาจจะทราบกันอยู่แล้วนะครับ ในส่วนหนึ่งนะครับ แต่วันนี้นะครับ วิทยากรจะมาพูดถึง เซลส์แมน ในยุค สี่จุดศูนย์ นี่แหละ ปัญหาคือว่ายุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ เทคโนโลยีก็ตาม แนวคิดก็ตาม พฤติกรรมก็ตาม มีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก และเซลส์แมนอย่างพวกเราเราเนี่ยนะครับ หรือพนักงานขายเนี่ยนะครับ จะอยู่รอด เอาตัวรอดในยุคนี้ได้อย่างไรนะครับ อันนี้น่าสนใจใช่ไหมครับ ก็สรุปเลยสั้นๆนะครับว่ามีอยู่ สาม ประการนะครับ ที่ท่านไม่ว่าจะเป็นเซลส์แมนรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ แต่ต้องการที่จะประสบความสำเร็จในการทำยอดขายให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรเนี่ยนะครับ สาม ประการนี้ครับ ประการที่หนึ่งก็คือ ท่านจะต้องมองลูกค้านะครับ ไม่ใช่ลูกค้าอีกต่อไป นะครับ หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่า เซลส์แมนปกติแล้วยุคเก่าๆเนี่ยนะครับเราชอบมองลูกค้าว่า คือเราต้องการจะขายสินค้าเท่านั้นนะครับเขาเป็นลูกค้าของเรานะครับแต่ปัจจุบันนี้มุมมองท่านจะต้องมองว่าลูกค้าไม่ใช่ลูกค้าแต่ลูกค้าเป็น หุ้นส่วนนะครับหรือว่าเป็น partner ทางธุรกิจ กับองค์กรและกับเรานั่นเองนะครับการที่ท่านมองแบบนี้ในทางกลับกันลูกค้าก็จะมองเราเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ลูกค้าต้องจะเกิดขึ้นก็คือลูกค้าจะเกิดความเชื่อใจเกิดความไว้วางใจเรานะครับและก็อยากจะเติบโตไปพร้อมกันนั่นเองนี่คือประการที่สำคัญมากนะครับประการที่สองก็คือเซลส์แมนในยุคนี้จะต้องกำหนดเป้าหมายนะครับและรวมถึงเป็นการวางกลยุทธ์ที่ถูกต้องด้วยนะครับ เซลส์แมนหลายคนไม่แม่นเรื่องเป้าหมายนะครับกำหนดเป้าหมายการขายได้ต่ำเกินไปหรือว่าเป้าหมายการขายที่ไม่ชัดเจนนะครับซึ่งเป้าหมายการขายที่ต่ำเกินไปหรือเป้าหมายการขายที่ไม่ชัดเจนนั้นเนี่ยนะครับจะส่งผลไปถึงกลยุทธ์นะครับที่ไม่ชัดเจนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ท่านจะทำยอดขายให้บรรลุเป้าหมายได้เนี่ยนะครับ ท่านก็จะพลาดไปนะครับหลายคนคิดว่าแต่ละบริษัทผู้จัดการฝ่ายขายตั้งเป้าหมายสูงนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับท่านสามารถกำหนดเป้าหมายได้ด้วยตัวของท่านเองนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ย top sales หลายๆคนนะครับกำหนดเป้าหมายได้มากกว่า เป้าหมายที่บริษัทตั้งเสียอีกนี่คือ เคล็ดลับหนึ่งในการทำยอดขายให้บรรลุเป้าหมายของเซลส์แมนมืออาชีพได้นะครับประการสุดท้ายก็คือเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือการเรียนรู้ครับ ท่านจะต้องเรียนรู้ในเรียนรู้ในเรื่องอะไรบ้างอันที่หนึ่งคือเรียนรู้ในเรื่องของเทคนิคต่างๆนะครับอย่าใช้เทคนิคเดียวกับลูกค้าทุกราย นะครับท่านจะต้องเรียนรู้เรื่องช่องทางการขายต่างๆนะครับช่องทางการขายต่างๆมีผลนะครับในการที่จะทำให้ท่านทำยอดขายได้ถึงเป้าหมายนะครับและวิธีการที่หลากหลายนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับในเรื่องของการมองลูกค้าในเรื่องของการกำหนดเป้าหมายในเรื่องของการเรียนรู้เทคนิคต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเซลส์แมนที่มองลูกค้าออก นะครับกำหนดเป้าหมายเป็นนะครับและเรียนรู้เทคนิควิธีต่างๆได้ นะครับเซลส์แมนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเซลส์แมนที่ไม่เพียงแต่ว่าจะเอาตัวรอดในยุค สี่จุดศูนย์ ได้เท่านั้นนะครับแต่ท่านยังเป็นสุดยอดเซลส์แมนนะครับที่องค์กรต้องการนะครับและก็สามารถที่จะทำยอดขายได้บรรลุเป้าหมายนะครับ ตลอดปีเลย นะครับและตลอดไปเลย นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมนำมาฝากในวันนี้นะครับในครั้งหน้าเนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงการตั้งเป้าหมายนะครับวิทยากรจะเจาะลึกถึงการตั้งเป้าหมายซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับสำหรับเซลส์แมนในยุคนี้นะครับเซลส์แมนที่เข้าใจในเรื่องนี้เป็นอย่างดีเรื่องของการตั้งเป้าหมายเนี่ยท่านจะทำยอดขายได้ถึงเป้าหมาย เป็น top sales ได้ทุกเดือนนะครับก็โปรดติดตามนะครับเซลส์แมนมืออาชีพกับโค้ชวันพุธในตอนต่อไปวันนี้โค้ชวันพุธสวัสดีครับ